สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บเดียวครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ บริษัท S Best Service นะครับผม เป็นในเครือของ Ford Auto Gallery พระประแดงนะครับ วันนี้ครับผมเรามาชมกับรถที่ทุกคนตามหาอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่ขายดีของ Ford ครับ เป็นเจ้า NextGen Ranger Wildtrak เครื่อง 2,000 Bi-Turbo ครับผม 200 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับผม ขนาดใหญ่ ๆ แบบนี้มาชมกันว่าเขาแต่งเป็นอะไรมาบ้างนะครับผม เดิมๆครับ รุ่นนี้จะได้เป็นไฟ Matrix LED นะครับทรง C-Cam แบบเป็นสัญลักษณ์ C-Cam คล้าย F150 นะครับ ไฟ Matrix LED นั้นดีอย่างไรนะครับ คุณลูกค้าคือ 1 เวลาที่ไฟเนี่ยที่เราเปิดส่องสว่างมากเกินไปหรือมากเกิน หรือรถที่สวนมานะครับ เป็นไฟสว่างเหมือนกัน เจ้าตัวไฟ Matrix LED ตัวนี้จะสามารถปรับแสงอ่อนแสงเข้มนะครับ เพื่อไม่ให้แยงตารถคันข้างหน้านะครับผม กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับผมลายรังผึ้งสี เมทัลลิกแบบนี้นะครับผม นี่ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับผม ช่วยในหลักอากาศพลศาสตร์เวลาที่เราขับรถ แล้วมีแรงต้านนะครับ ลมจะเข้าไปในกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ จะให้การทรงตัวในการขับขี่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วมาดูนะครับ รุ่นนี้จะมีกล้อง 360 องศานะครับ จะมีระบบเนี่ยตัวนี้ตัวเล็กๆข้างล่างนะครับ จะเป็นตัวฉีดน้ำสามารถ ถ้ากล้องมัวหรืออะไรนะครับ กดปุ่มเป็นฉีดได้เหมือนที่ปั่นน้ำฝนของอันนี้นะครับ ข้างล่างนะครับผมตัดมาด้วยขอบสีโครเมียมนะครับผม เป็นคล้ายๆสี หรือผมอาจจะพูดผิดไปเป็นสีเทากาไฟหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ดูสวยงามมากๆเลยนะครับ ตัดกับตัวสีเทาดำของตัวรถที่มากับสีเหลืองนะครับผม นี่ กล่องตัวนี้นะครับ กล่องตัวนี้จะมีAdaptive Cruise Control นะครับผม แล้วก็เป็นระบบเรดาร์นะครับ จะมีช่วยตรวจจับ ทาง วัตถุด้านหน้านะครับ จะเป็นกล่องเซ็นเซอร์ทางด้านนี้นะครับผม เวลาที่คุณลูกค้าขับรถหรืออะไรครับ ก็ต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะกล่องอันนี้ก็ เป็นไฟฟ้าก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับผม นี่ด้านหน้าขนาดใหญ่แบบนี้เลย มาที่ไฟตัดหมอกด้านหน้าครับ นี่ ไฟตัดหมอกตัวนี้ เป็นดูพรีเมียมมากๆนะครับ กลับมาในตัวรถนะครับผม นี่สวยงามมากๆฮะ ด้านข้างครับ เป็นคิ้ว 3 นิ้วนะครับที่มากับตัวรถ หรือว่าลูกค้าเนี่ยเวลาอยากจะแต่งเนี่ยอยากจะเพิ่มเป็น 6 นิ้ว 6 นิ้วมีหมุดก็ได้ แต่อันนี้ลูกค้าเลือกเป็น 3 นิ้ว ก็ทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วนะครับผมอ๋อแล้วผมลืมไปนะครับ สี ที่เพิ่มเงิน 10,000 บาทนะครับ จะมีสีขาวมุกนะครับใน Wildtrak สีเหลืองนะครับผม Lux Yellow แล้วก็สีส้มนะครับ Sedona Orange นะครับผม แบบนี้เลย ตัวรุ่นใหม่ครับ โช้คจะอยู่ด้านนอกนะครับ จะทำให้การขับขี่เนี่ยดียิ่งขึ้นขนสัมภาระเนี่ยเวลา ขนสัมภาระได้บรรทุกได้ดีขึ้น แล้วการรัศมีวงเลี้ยวเนี่ยทำให้แคบลงด้วยนะครับผม ในส่วนต่อไปครับ เป็นยาง All Terrain นะครับ อันนี้เป็น BF Goodrich นะครับ KO2 นะครับ พร้อมกับแม็กขอบ 20 นะครับ ลายก้านตัว V เงานะครับ แบบ 1 แบบ 6 ก้านตัว V แบบดำเงานะครับผม เข้ากับตัวรถสีเหลืองมากๆฮะ เจ้าตัวนี้เป็น Bi-Turbo Top นะครับ จะมีเป็นเทอร์โบ 2 ลูกนะครับ จะมีลูกเล็กและลูกใหญ่นะครับ ลูกเล็กจะเป็นการนำแรงบิดนะครับ ในการออกตัวรถ ออกไปก่อนนะครับ และจะตัดจากลูกเล็กให้กลายเป็นลูกใหญ่ทำงานโดยส่งต่อนะครับผม ส่วนด้านข้างครับ ก็รุ่นนี้จะมีกล้อง 360 องศา สีตรงนี้จะเป็นเหมือนเทากาไฟนะครับ ตัดแล้วก็มีกล้องอยู่ด้านนี้นะครับผม นี่สวยงามมากๆครับ แล้วเจ้า ตัว โล ราวหลังคาด้านบนนะครับ อันนี้เดิมๆมาจากโรงงานจากตัวรถนะครับ รุ่น Wildtrak จะมีอยู่แล้ว ครับผม รองรับน้ำหนักได้100กิโลนะครับ เผื่อคุณลูกค้าไปมีแผงอะไรด้านบนใส่ตะแกรงอะไรเพิ่มนะครับผม ส่วนประตูจับนะครับ ด้านนี้สีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็น keyless และ immobilizer และที่สำคัญนะครับ รถตัวนี้มีควบคุมมากับระบบเจ้า Ford Pass นะครับ เราสามารถจะดูได้ว่ารถคันนี้เราขับไปที่ไหนมีสไตล์เหมือน GPS จะสตาร์ทรถ หรือว่า คุณลูกค้าเนี่ยมีความปลอดภัยในกุญแจหลาย ๆ ดอก ลูกขับไปหรืออะไรเงี้ย เรารู้เลยสามารถว่าลูกใช้รถอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยคล้ายๆ GPS ครับผม เป็น บันไดข้างนะครับทำมาในขนาดใหม่ใหญ่ขึ้นนะครับ ช่วยกันลื่นหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เวลาที่เราเหยียบไปนะครับ มันจะเป็นตัวคีบเป็นลายทางอย่างนี้นะครับ จะช่วยกันลื่นนะครับผม วัสดุที่ทำก็เป็นสีเทากาไฟตัดกับสีดำนะครับ มีความสวยงาม ไม่ใหญ่เทอะทะมากเหมาะกับตัวรถครับผม นี่ครับเจ้า sport bar ครับผม sport bar สีเทา ที่มากับตัวรถนะครับ นี่ตัดด้วยเทากาไฟมาเดิมๆเลยครับ เป็นสีเหมือนเทาดำโครเมียมออกหน่อยๆนะครับผม นี่สติ๊กเกอร์เดิมๆ Ranger ครับ ส่วนข้างหลังนะครับ ไฟจะมีเจ้าตัว blind spot นะครับ เวลาคุณลูกค้าขับ เวลาถอยหลังช่วยเตือน รถมาด้านหลังด้านข้างนะครับผมตรงนี้ครับ ตอบโจทย์หมดนะครับ ในความปลอดภัยเนี่ยครับฟอร์ดจัดให้ลูกค้านี่เต็มๆเลยครับผม เมื่อก่อนรุ่นนี้นะครับ จะเป็นตัวอะคริลิก นะครับ ผมจะไม่ได้เป็นตัวหนังสือฟอนต์ขนาดนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือนะครับ สีดำนะครับ ฟอนต์ หมายถึงอัดลงไปเลยนะครับ กับตัวชัสซีรถครับผม นี่ครับสัญลักษณ์ Wildtrak และไฟเบรกนะครับ จากรุ่นก่อนมาอยู่ด้านนี้ก็จะมาอยู่เป็นที่มือจับด้านนี้นะครับ นี่ไฟเบรก และแถมกล้องมองหลัง ตัวหน้าจอคนขับนะครับ ก็จะเป็นข้างหน้าหลังพวงมาลัยจะเป็นหน้าจอแบบ 8 นิ้ว แล้วก็ตัวหน้าจอทัชสกรีนตรงกลางนะครับ จะเป็น Sync 4A ขนาด 12 12 นิ้วนะครับผม ซึ่งมีขนาดใหญ่ทัชสกรีนสามารถ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ ข้างในก็จะเป็นระบบมัลติมีเดีย แล้วก็ตัว Wireless Charger นะครับ ตัวนี้ขับสี่ก็จะมีพวกระบบช่วยลงเขา 4 Low 4 High นะครับผม เต็ม steam ครับ พร้อม และส่วนในด้านของอันนี้นะครับ ก็จะเป็นมีทั้งกล้องในตัวท็อปครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์เข้ามาด้วยนะครับผม นี่ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผม วันนี้ครับ Ford โปรดี by แจ็ค ผมจะให้ข้อเสนอพิเศษนะครับ คุณลูกค้า ดอกเบี้ยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 1.xx นะครับผม เราสามารถมาติดตามได้ใน Ford โปรดี by แจ็คนะครับ วันนี้แจ็คจัดหนักจัดเต็มให้นะครับ อยากได้เป็นของแต่งแบบไหนอะไรยังไงคุยกันครับ ที่ Ford โปรดี by แจ็คครับ ช่อง YouTube ครับ วันนี้แจ็คขอฝากเบอร์ไว้ 0867827453 วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ